สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ครับกับ map ที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ก็คือ map เนี้ยเนี่ยมันเป็นค่อนข้างจะเป็น map ที่ถอดสมองลองเล่นกันนะครับผมนะถ้าเราคลิกตรงเนี้ยเห็นไหมลูกศรที่เราให้คลิกเนี่ยถ้าเรากดไปที่ ดินสอใช่ไหมมันจะเป็นการเพิ่มขนาดนะครับเดี๋ยวเราลองคลิกดูเนี่ยมันจะเพิ่มขนาดของเราเว้ยเพิ่ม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 ขึ้นไปยิ่งเรากดเยอะเท่าไหร่นะมันก็จะยิ่งตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมเห็นไหมอันนี้คืออะไรวะเพิ่มขนาดเออส่วนรองเท้าที่เราคลิกก็คือดูโอ้ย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 เนี่ยแบบนี้เลยนะทำเพื่ออะไรเนี่ยประเด็นทำเพื่ออะไรเนี่ยทำเพื่ออะไร <laughs> ดูหมัดดูหมัดทุกคนเขตปลอดภัยมันทำอะไรไม่ได้นะทุกคนเนี่ยเนี่ยต้องออกมาข้างนอกนะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวขอแปลงร่างอ่ะเพิ่มขนาดก่อนเพิ่มไปเรื่อยนะเออแบบนี้เลย ดูดูชุดอันนี้คือชุดที่ผมซื้อมานะครับผม เสื้อแกร็บกางเกงยีนแล้วก็ทรงผมของจอมยุทธนะครับ อันนี้เป็นทรงผมจีนโบราณนะที่ที่เราเห็นแบบจอมยุทธกันเออนั่นแหละผมไปซื้อมาเท่าไหร่วะเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบหรือหกสิบนี่แหละ สิบกว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยน้ำหนัก ไม่ซื้อครับผมน่าจะถึงขีดจำกัดแล้วใช่ไหมเออถึงขีดจำกัดแล้วจริงๆทุกคนเราโตมาได้แค่นี้นะนอกนั้นมาให้เติมเงินนะครับผม <laughs> แต่เรา ลองทุบกันดูครับพลังเราเยอะนะเราก็จะทุบทุบอะไรได้แบบ ได้แบบเนี้ยโอ้โหแล้วลูกพี่คนนี้ทำไมตัวโตจังวะเติมแน่นอนแบบเนี้ยผมรู้เลย ไม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งตรงข้ามนั้นมันอะไรวะมันเราไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูว่า เข้าไม่ได้เหรอเข้าไม่ได้นะครับ อ๋อเราได้แต่เกาะของเราเหรอหรือว่าอะไร ต้องอ๋อต้องการด้วย มันต้องการแบบเติมแน่เลยอ่ะ โอ้โหใครจะมีเงินเติมวะเนี่ยทุกคนผมยังไม่เข้าใจว่าเกมเนี้ยเนี่ยมันต้องการจะให้เราทำอะไรกันแน่ ใช่ไหม ทุบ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  ทุบเฮ้ยทุบทุบทุบเตะเตะเอ้าตายได้ด้วยเหรอวะ ฮะมันตายได้ด้วยเหรอ อ๋อเราโดนโจมตีได้นี่หว่า อ๋อ อ๋อเราทุบคนอื่นได้อย่างนี้ได้ใช่ไหม เออได้ได้ได้ว่ะได้ว่ะ ตายแล้ว อ๋อเข้าใจแล้วแบบนี้นี่เอง ออกมาออกมาเพื่อนออกมา เอ้ยเอ้ย ไอคนเนี้ยเนี่ยมันมันมันเก่งนะ เฮ้ยเราโดนเราโดนหมัดโดนหมัด โดนหมัดโดนหมัด ออกออกก่อนออกก่อน ก็คือถ้าเราสู้กับตัวเล็กเราจะใช้เท้า แต่ถ้าเราสู้กับตัวใหญ่เราจะใช้หมัดนะทุกคน เนี่ยตายแล้ว <laughs> โดนทีเดียวตายเลย เราสู้ใครไม่ได้เลยนะเนี่ย ย่อขนาดยังไงวะ เออ เนี่ยย่อแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ อุ้ยนิวเคลียร์ เอามาทำไมนิวเคลียร์ ถ้าเราเล่นตัวเล็กนะ เดี๋ยวเราลองเล่นตัวเล็กดู ไหนล่ะ ตัวใหญ่ไปไหนหมดวะ ไม่มีคนขยายแล้วเหรอ โอ้นิวเคลียร์โจมตีไม่ได้ด้วย อยู่ข้างนอก อยู่ข้างใน โอเค เดี๋ยวเราขยายขนาดก็ได้วะ เอา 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 เออ คนนี้มันเก่งนะเนี่ยทุกคน ขยาย พอเอาแค่นี้พอ แค่นี้พอ เนาะ ไม่ต้องเอา เอาใหญ่เนาะ ใหญ่มันเกะกะว่ะ นี่ เอาหมัดมา ตัวยังใหญ่อะตัวเนี้ย ขึ้นไปได้ไหม เฮ้ย ไปไม่ได้ <laughs> โอ้โห ไม่ใช่โซนของเรานะ อันนี้โซนของเขาอะ เขาไปได้แต่เราไปไม่ได้ อ๋อ ประมาณนี้เลย แหม ตอนแรกก็งงนะ แต่หลังๆเริ่มรู้แล้ว ยี่สิบห้า เราจะเอาตัวนี้ลงได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ทุกคนมันเข้า มันเข้าอ่ะ น่ะ มันกลายเป็นตัวเล็กแล้ว แย่แล้วทุกคน ไม่ดีเลย หนีอย่างเดียวเลย นี่ใครจะไปสู้วะเนี่ย ฮะ ตรงนี้มันให้เติมเหรอ หรือว่าอะไร อ๋อ สถิติ มีสถิติด้วยนะ ดูดิ สะ อ่านไม่ออกว่ะ ชื่ออะไรวะ เวลาเล่นสูงสุด คนเล่นเยอะซะด้วย ขาย อันนี้คือขายอะไร อ๋อ ลดขนาด เฮ้ย โอ้โอ้ เพิ่ม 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาใหญ่มาก เอาแค่เอาพอดีนะ มา พร้อมแล้ว มา เห็ด เห็ด กินเห็ดได้ไหม ไม่ได้ โอ้ หายหมดเลยนะ ดูดูเขาเอาต้นไม้ไล่ตีกันได้ด้วยเหรอ ทำไงเนี่ย หยิบ หยิบ หยิบไม่ได้ด้วย ไม่ได้ว่ะ โอ้โห โลก โลก เอาหายว่ะ เติมบูท อ๋อ เออ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเกมนี้นะครับผมนะ ถ้าใครชอบแบบเกมสไตล์แบบชิลๆถอดสมองสมองมาเล่นแบบนี้ก็จัดเลยครับผมนะ ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คนหน้าตาดีเขากดติดตามผมกันทั้งนั้นแหละ